สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้เราก็จะมานะครับสอนนะครับการต่อเอฟเฟกต์นอกเข้ามิกเซอร์ที่เป็นมิกอนาล็อกนะครับ การที่เราจะต่อ เอฟเฟกต์นอกเข้ากับมิกเซอร์ได้ ลูกค้าต้องมาดูตรงนี้นะครับ มันมีคำว่า AUX ไหมมันจะเขียนว่า aux นะครับaux AUX นั่นแหละนะ aux 1 aux 2 aux 3มี1 aux ก็ได้นะครับนะมี1 aux ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมี3 aux ก็ได้ มีแค่1 aux ก็เพียงพอสำหรับการต่อเอฟเฟกต์นอก แต่ถ้าการมีหลาย aux เนี่ย มันก็ใช้งานได้หลากหลาย มันเล่นได้หลากหลายกว่านะครับ คนถึงอยากมีหลายๆ aux นะครับผมนะแต่ว่าถ้ามี1 aux ก็ใช้ได้แล้ว แล้วท่านก็มาดูตรงนี้ ตรงที่ปรับเนี่ยมันจะมี volume เพิ่ม aux 1 aux 2 aux 3นะครับ มันจะมี volume นะครับ แล้วมาดูตรงนี้อีก มันจะมี volume เพิ่มเหมือนกัน aux 1 aux 2 aux 3เหมือนกัน แต่บางรุ่นก็จะไม่มีนะครับ บางรุ่นก็จะ ไม่มี จะมีอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะ จะมีตรงนี้เลยนะ บางรุ่นก็ไม่มีตรงนี้ ตรงนี้ท่านก็ต้องเพิ่มไว้นิดนึงก่อนนะครับ ประมาณ9โมงเช้าก่อนนะนี่ ใช้ตัวเดียวก็เพิ่มไว้สัก9โมงเช้าก็ได้นะครับ จะเพิ่มก็เพิ่มตัวเดียว อีก aux 2 aux 3เราไม่ต้องเพิ่มก็ได้ นะ หรือเราจะเพิ่มไว้เลยก็ได้ อันนี้ไม่เป็นไร แต่ว่าอย่าเพิ่งเอาขึ้นสูงนะครับ เอาอย่าบิดขึ้นสูงมาก นะครับ แล้วทีนี้นะครับเรามาดูยังไงอีก มิกเราจะต้องมีคำว่ามันจะมีแจ็ค รวมๆกันนี่แถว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 ไหนก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่แจ็คสัญญาณเข้าแบบเนี้ย มันจะเขียนคำว่า return นะครับ มันไม่มี return อะมิกตัวนี้ เราไม่มี return เราจะไปเสียบไหน แล้วก็เอามาเลือกช่อง เราต้องยอมเสียสละช่องมิกช่องใดช่องหนึ่งนี่ ผมจะยกตัวอย่างเป็นช่องนี้แล้วกันนี่ นี่จะเป็นช่องที่ control effect นะ เพราะว่าตัวนี้มันไม่มี return การต่อต่อยังไงครับผม สัญญาณเอฟเฟกเนี่ย เอฟเฟกเนี่ย มันจะมีอยู่ สองสัญญาณก็คือสัญญาณเข้าแล้วก็สัญญาณออก นะจำให้ดีๆนะ in เข้า out ออกนะครับ มีแค่ 2 อย่าง มันจะเป็น mono บางรุ่นก็เป็น mono บางรุ่นก็เป็นสเตอริโอลูกค้าเสียบเป็น mono ก็ได้ mono หมายความว่าอะไร ลูกค้าเสียบแจ็คเส้นเดียวก็ได้ ทั้งเข้าเอฟเฟกทั้งออกเอฟเฟกนะเสียบเป็นแจ็คเส้นเดียว นะไม่ต้องไปคู่สัญญาณเข้าอาจสัญญาณเข้าเป็นเส้นเดียวปุ๊บสัญญาณออกก็เสียบเป็นเส้นเดียวนี่ผมก็ต่อนี่เข้าตัวนี้ ออกมาตัวนี้นะครับนี่ อันนี้จะเป็น สายไฟเลี้ยงเอฟเฟกนะครับผม นะของผมนี่ออกจากเอฟเฟกมามี 2 ตัวนะครับ ลูกค้าจะมีตัวเดียวก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยว นะทีนี้นะครับ เราสมมุติว่าเราจะใช้ AUX 1 นะครับ 2 3 นี่เราไม่ใช้ หรือเราจะใช้ก็ได้ แต่เราเลือก 1 จะได้ไม่สับสน ลูกค้าก็นำสายสัญญาณเสียบเข้าที่สัญญาณเข้าของเอฟเฟกต์นะครับ แล้วมาเสียบที่ AUX 1 นะ พอสัญญาณออกจากเอฟเฟกต์เนี่ย สัญญาณออกจากเอฟเฟกต์เนี่ย นี่ออกจากเอฟเฟกต์ปุ๊บเนี่ย เราก็มาเสียบที่ช่องไหนก็ได้เลือกเอา ผมจะเลือกช่องนี้ channel นี้ ช่องนี้นะ ลูกค้าจะมาเสียบช่องไมค์ก็ได้ จะมาเสียบตรงนี้ก็ได้ นี่เสียบตัวเดียวก็ได้ นี่ลายก็ได้นี่ เสียบเลย อยากเสียบไหนก็เสียบเลยนะ แต่ผมจะเลือกเสียบตรงนี้ จำไว้นะครับผม ถ้ามีเส้นเดียวก็เสียบเส้นเดียวก็ได้ ไม่จำเป็นต้องสองเส้นอย่างนี้นะครับ เพราะเอฟเฟกต์แต่ละรุ่นมันออกแบบมาไม่เหมือนกันนะครับผม ทีนี้นะครับเราเสียบอย่างนี้แล้วนะครับ เราจะทำยังไงต่อล่ะ เราก็ต้องมาปรับพวกแหลมพวกอะไรให้มันกึ่งกลางไว้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าช่องที่เราเสียบวนเอฟเฟกต์เข้ามาเนี่ย output มาลงที่ channel นี้นะ ลูกค้าอย่าไปปรับ AUX ขึ้นนะ สัญญาณที่เราวนจากเอฟเฟกต์มาเนี่ย อย่าไปปรับขึ้น AUX 1 AUX 2 อย่าไปปรับขึ้น ลูกค้าจะปรับได้เฉพาะช่องที่เราใช้ไมค์หรือว่าช่องที่เราใช้เป็นไมค์เอฟเฟกต์อย่างเงี้ย เราจะปรับขึ้นนะครับ อย่างเช่นไมค์ผมจะเสียบที่ไมค์1นะครับนะช่อง1นะครับผมก็จะเพิ่มตัว AUX 1 ขึ้นปุ๊บประมาณนี้ก่อนก็ได้ อย่าลืมนะครับ AUX ตัวนี้ลูกค้าต้องเพิ่มขึ้นด้วยเผื่อมีนะมีตัวไหนที่มีต้องเพิ่มไว้นะครับ มันจะอยู่โซนนี้แหละนะมันจะอยู่โซนนี้นะครับ ปรับขึ้นไว้ ทีนี้การเร่งเอฟเฟกต์เราก็มาเร่งตรงนี้เอานี่แล้วทีนี้ข้อดีของการวนเอฟเฟกต์มาแบบนี้ก็คือเราสามารถปรับแหลมของเอฟเฟกต์ได้ด้วย ปรับความถี่ low ของเอฟเฟกต์ได้ด้วย มันก็จะแจ่มนะครับนะ มันก็จะแจ่มนะมันจะแจ่ม ทีนี้เราจะมา test นะครับ การใช้ไมค์กันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผมนะ อันนี้อย่าลืมนะ ปรับไว้เลยนะครับ AUX 1นี่ปรับไว้แล้วเราค่อยมา control ตรงนี้นะครับ ไม่งงเนาะนะครับ อันนี้เร่งไมค์ดู
เลเล check one one two two two
นะครับ ทีนี้นะ เราก็มาเร่งเอฟเฟกต์ขึ้นมาดูเนี่ยเอฟเฟกต์อยู่ channel นี้นะที่เราต่อวนจากเอฟเฟกต์มาเนี่ยมาอยู่ channel นี้นะครับลองดันเอฟเฟกต์ขึ้นดูสิ check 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 one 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 two two ทดสอบเฮ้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 แต่งได้ด้วยนะนี่แต่งเอฟเฟกต์ได้ด้วย แต่งแหลมปลายแหลมเอฟเฟกต์ได้ด้วยนะครับลงสิไม่มีเสียงนะครับ เอาตัวนี้ขึ้นสินะครับเอฟเฟกต์ทำงานหมุน aux หนึ่งของช่องไมค์ลงสินะครับเอฟเฟกต์ไม่ทำงานเห็นไหม ตัวนี้เราต้องตั้งไว้นะ นี่ตัวนี้นะครับ เราต้องตั้งไว้นะครับ aux 1ของช่องไมค์ที่เราใช้เนี่ยนะครับ เพราะว่าเราเสียบสัญญาณ aux 1ออกไปนี่ไปหาเอฟเฟกต์ ไปเข้าเครื่องเอฟเฟกต์นะครับ ทีนี้สัญญาณออกจากเอฟเฟกต์ก็วนเข้ามาที่ channel นี้นะครับ ถ้ามิกไหนที่มี return ก็เอาจากเอฟเฟกต์มาเสียบที่ return ได้ แต่ส่วนมากคนที่เขาใช้กันมืออาชีพกัน เขาก็จะไม่ไปเสียบที่ return เขาก็จะวนมาใส่ช่องแบบนี้ เพราะว่ามันจะปรับเอฟเฟกต์ได้ด้วยนะครับนะ ปรับเสียงเอฟเฟกต์ได้นะครับ ปรับโทนนั้นโทนนี้ได้นะครับผมนะ เข้าใจบ่นะครับ ทีนี้ตัวนี้เราก็เร่งไว้เลยนี่ ประมาณนี้ หรือน้อยมากเราก็ดูเอานะครับผมนะ ทีนี้เราก็มาเร่ง control เอฟเฟกต์ที่ตัวนี้เลย เช็ค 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 เลอะ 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 เช็ค เช็ค one one นะครับ หรือเราใช้ไมค์หลายตัว ไมค์แต่ละตัวเราไม่อยากใช้เอฟเฟกต์ที่บางตัวอยากใช้เอฟเฟกต์แรง บางทีอยากใช้เอฟเฟกต์น้อยมาก ต่างกัน เราก็เร่งตัวนี้ไว้เลย เลอะ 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 เช็ค เช็ค เลอะ ทดสอบนะครับ แล้วก็มาลดตรงแต่ละ channel เอา นี่นะ เห็นไหม มันจะเขียนว่า AUX 1นะครับผมนะ ที่เราวนออกไปเนี่ยมันเป็น AUX 1เราต้องมาลดเพิ่มที่ AUX 1นะครับ ไมค์ 2ก็เหมือนกันนะครับ เราอยากได้น้อยได้มาก เราก็มาบิดเอานะ ไมค์ 3ก็เหมือนกัน อยากได้น้อยได้มากก็บิดเอา เพราะว่าเราตั้งตัวนี้ไว้แล้วนี่นะ อยากได้น้อยก็ใส่น้อย อยากได้มากก็ใส่มากนะครับ ร้อนมากนะครับผมนะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้แหละ การที่วนเอฟเฟกต์นะ ง่ายๆ นะ ง่ายๆ นะ จำไว้ให้ดีว่า AUX เนี่ย ให้ออกเป็นสัญญาณออกไปเข้าเอฟเฟกต์ ออกจากเอฟเฟกต์ output ของเอฟเฟกต์เนี่ยมาเข้าที่ return หรือถ้าไม่มี return ให้เลือก channel ไหน channel หนึ่งก็ได้ แล้วเราก็มาหมุนที่ AUX ถ้ามันไม่ดังล่ะ ทำแบบนี้แล้วมันไม่ดัง ทำถูกต้องแล้วมันไม่ดัง มิกเจ้าฮ้างแล้ว เจ้าต้องเอาไปซ่อมนะครับ